เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น เกิดขึ้นกับสองคู่รัก บี และ เอ็ม ที่ต้องเดินทางจากสาทร ไปปิ่นเกล้าโดยรถแท็กซี่ เรื่องแท็กซี่ผี เอ็ม และ บี นั้นเป็นคู่รักกัน บ้านของ เอ็ม จะอยู่แถวแถวปิ่นเกล้าส่วนบ้านของ บี นั้น อยู่แถวสาทร ช่วงนั้น เอ็ม ได้ตั้งท้องได้ห้าเดือน โดยปกติแล้วทั้งสองคนจะไปไปกลับกลับระหว่างสาทรและปิ่นเกล้าโดยอาศัยนั่งแท็กซี่เสมอ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องหลอนครั้งนี้ที่ทั้งสองจะต้องจำ ไปจนวันตาย วันที่เกิดเหตุนั้น เวลาประมาณตีสองได้ เอ็ม ได้อยู่ที่สาทร และที่บ้านของบีก็มีธุระด่วนต้องกลับไปบ้านที่ปิ่นเกล้าวัดจากระยะทางจริงๆนั้นก็ไกลอยู่พอสมควรทั้งคู่ก็เลยเดินออกจากบ้านซึ่งอยู่ติดถนนในซอยและเวลาแบบนี้ยิ่งในซอยด้วยก็หาแท็กซี่ยากอยู่ทั้งคู่นั้นรอได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที ก็มีแท็กซี่คันหนึ่งวิ่งผ่านมาทั้งคู่ก็โบกสภาพภายนอกของรถนั้นดูดีสะอาดสะอ้านเป็นปกติทั่วไป พอแท็กซี่จอดทั้งสองคนก็ขึ้นไปนั่งที่เบาะด้านหลังด้วยกันทั้งคู่แล้วก็บอกจุดหมายปลายทางให้คนขับทราบพี่คนขับก็พยักหน้าตอบแล้วก็เริ่มออกรถทุกอย่างเป็นปกติดีภายในรถก็ปกติมองไปที่คนขับก็เป็นคนตัวใหญ่ๆทุกอย่างดูเข้าที่เข้าทาง พอรถเริ่มขึ้นสะพานสาทร มุ่งหน้าเข้าสู่วงเวียนใหญ่ ต่างคนก็ต่างเงียบเนื่องจากง่วงด้วยกันทั้งคู่แถมเป็นเวลาดึกมากแล้วด้วยพอช่วงที่รถแท็กซี่ลงจากสะพานสาทร ก็เริ่มจะได้กลิ่นเหม็นแปลกๆกลิ่นนั้นค่อยๆเหม็นขึ้นเหม็นขึ้น จนผิดสังเกตบีและเอ็มนั้นก็เริ่มจะมองหน้ากันตัวของบีนั้นรู้ว่ากลิ่นแบบนี้มันคือกลิ่นอะไร เพราะบี ก็เคยเข้าร่วมเป็นเจ้าหน้าที่อาสาในมูลนิธิแห่งหนึ่ง ส่วนเอ็มก็เริ่มจะกลัวและวิตกกังวล เนื่องจากกำลังท้องอยู่ด้วย บีก็เลยโอบกอดเธอเอาไว้ พอรถขับเข้าทางวงเวียนใหญ่ กลิ่นนั้นก็เริ่มแรงขึ้นแรงจนเอ็มเกือบจะทนไม่ไหว อยากจะอาเจียนออกมา ทั้งๆที่ไม่ค่อยแพ้ท้องกลิ่นแรงจนถึงกับต้องหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาปิดจมูกบีก็เลยถามพี่คนขับว่าพี่ครับพี่ได้กลิ่นอะไรไหมคนขับนั้นไม่ตอบนิ่งเงียบและขับรถต่อไปอย่างเดียว รถแท็กซี่นั้นเคลื่อนไปทางสี่แยกบ้านแขกเลี้ยวเข้าถนนเจริญพาสเพื่อมุ่งหน้าออกปิ่นเกล้า จู่ๆบีและเอ็มนั้น ก็ได้ยินเสียงที่นอกรถดังเหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่าง มากระแทกกับตัวรถเสียงที่ว่านั้น กำลังกระแทกประตูหลัง ที่คนทั้งสองกำลังนั่งอยู่ บีและเอ็มต่างมองออกไปด้วยความสงสัย ก็เลยถามคนขับอีกครั้งว่าพี่ครับเสียงอะไรดังเหมือนมีอะไรมาฟาดรถอยู่เลย พี่คนขับแท็กซี่ไม่ตอบเหมือนเดิมขับรถเพียงอย่างเดียว รถนั้น มุ่งหน้าไปถึงแยกโพสามต้นเอ็มก็เลยบอกกับบีว่า ลงเถอะไม่ไหวแล้วจะเป็นลม บีก็เลยกระซิบข้างหูว่าอดทนหน่อยนะอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว มันดึกมากหารถยากเอ็มก็เลยต้องยอมอดทนต่อไป รถนั้นเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆประตูรถจากที่ปกติดีก็เกิดไม่ปกติขึ้นเมื่อประตูรถทั้งสองด้านในตอนนี้เหมือนกับว่าปิดไม่สนิทมันดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กคราวนี้ ทั้งสองคนกอดกันแน่นจับมือกันไว้ ต้องรอด ต้องรอดทั้งสองคิดในใจ และคราวนี้ บี ที่กำลังจะอ้าปากถามพี่คนขับถึงกับอึ้งเมื่อมองไปที่คนขับจากตอนแรกที่ปกติดี เห็นเป็นผู้ชายธรรมดาแต่ณตอนนี้มองดูเหมือนไม่ใช่คน หน้าตาที่มองจากกระจกหลังเปลี่ยนจากคนธรรมดา เป็นหน้าบวมช้ำตาของคนขับนั้นก็แดงระเรื่อส่วนกลิ่นไม่พึงประสงค์ก็ยิ่งโชยตลบอบอวนหนักยิ่งขึ้นกว่าเดิมบีนั้นถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่เพราะรู้แล้วว่าตัวเองกำลังเจอกับอะไรบีข่มใจและถามคนขับไปอีกครั้งสั้นๆว่าพี่ครับประตูปิดไม่สนิทหรือเปล่าประตูรถเหมือนจะหลุดเลยนะพี่คนขับไม่ตอบเหมือนเดิมยังคงมุ่งหน้าขับต่อไปส่วนเอ็มนั้นเริ่มที่จะร้องไห้ออกมา รถแท็กซี่ยังคงเคลื่อนตัวไปด้านหน้าจนถึงเส้นปิ่นเกล้าเลี้ยวซ้ายเพื่อผ่านแยกปิ่นเกล้า เสียงที่ดังพรึบๆอยู่ด้านข้างของรถก็ยิ่งดังทีขึ้นทีขึ้นเพราะว่ารถนั้นเริ่มขับเร็วขึ้น บีมองออกไปนอกตัวรถก็ถึงกับนั่งตัวแข็งเนื่องจากเห็นที่มาของเสียงที่กำลังฟาดกับรถอยู่ มันเป็นเชือกเส้นใหญ่สีขาวหลายๆเส้นเวลารถแล่นมันก็จะสะบัดฟาดกับตัวรถเชือกสีขาวนั้นกำลังสะบัดฟาดรถทั้งสองด้านรถก็ขับขึ้นสะพานข้ามแยกปิ่นเกล้าต่อไป คราวนี้รถเกิดเสียงดังกุกกักกุกกักอาการนั้นเหมือนล้อรถไม่ค่อยดีอาจจะยางแบน ส่วนเชือกก็ฟาดเอาฟาดเอา กลิ่นในรถนั้นก็สุดแสนที่จะเหม็นจนคนทั้งคู่รู้สึกแสบตาบีนั้นตัดสินใจถามคนขับอีกครั้งด้วยความเริ่มที่จะโมโหพี่ รถพี่ปกติดีหรือเปล่า แล้วพี่เป็นอะไรครับทำไมไม่ยอมตอบผมผมกับเมียใจคอไม่ดีเลย พูดอะไรหน่อยได้ไหมครับพี่บีพูดจบทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมคนขับนั่งเงียบขรึมขับต่ออย่างเดียว จนกระทั่งในที่สุดก็ถึงจุดหมายปลายทางรถกำลังจะเลี้ยวเข้าไปในซอยซอยนั้นเป็นซอยตันพอรถเลี้ยวปุ๊บบีก็บอกให้คนขับนั้นจอดเนื่องจากถึงจุดหมายแล้วเดี๋ยวจะเดินเข้าไปในซอยบ้านเองพอพี่คนขับจอดบีก็ควักเงินจ่ายให้ไปโดยพี่คนขับนั้นก็ทอนเงินกลับมาเป็นเหรียญบาททั้งหมดสิบเอ็ดบาทแต่ว่าบีนั้นไม่ได้สนใจเงินทอนอีกต่อไปแล้วก็รับรับมามือของบีสัมผัสกับมือของคนขับและไม่ได้มองหน้าคนขับตอนที่รับเงินทอนแต่อย่างใดแต่รู้สึกได้ว่ามือของคนขับนั้นเย็นมากพอเสร็จจากการทอนเงินก็รีบออกจากรถทันทีแล้วเรื่องราวทุกอย่างก็เริ่มถูกเฉลยตอนนี้นี่เอง ตอนที่ประตูรถนั้นถูกเปิดออกไป เชือกสีขาวๆเชือกนั้นมันมีเส้นใหญ่ๆกั้นไว้บางเส้นก็ร่วงลงพื้นประตูนั้นเปิดได้ไม่กว้างมากแต่ก็พอออกมาได้ บีและเอ็มออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัย และก็ปิดประตูทันทีที่ทั้งคู่ปิดประตูรถทั้งสองแทบล้มทั้งยืน ช็อกแทบสติแตกก้าวขาไม่ออกได้แต่ยืนกอดกันแน่นขนหัวลุกด้วยกันทั้งคู่เอ็มนั้นถึงกับร้องกรีดเสียงดังลั่นซอย ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าตอนนี้ก็คือสภาพรถแท็กซี่ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นตอนขึ้นมาในครั้งแรกสภาพรถในตอนนี้แย่มากกว่าเก่ามากโทรมล้อทั้งสี่นั้นแบนสนิทสีรถถลอกยับเยินทะเบียนรถไม่มีแผ่นป้าย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ทั้งคู่นั้นช็อกมากที่สุดก็คือ บนหลังคารถมีพวงหรีดวางอยู่ท้ายกระโปรงหลังประดับประดาด้วยดอกไม้จันทร์หน้ารถก็มีพวงหรีดเล็กๆวางไว้พร้อมกับดอกไม้จันทร์กระดาษสำหรับเอาไว้โยนเข้าเตาเผาในเมรุส่วนเชือกสีขาวๆที่ตีรถมาตลอดทางก็คือสายสิญจน์เส้นใหญ่ๆหลายเส้นถูกพันเอาไว้รอบรถร่วมกับกลิ่นศพที่คละคลุ้งไปทั่วบริเวณ รถแท็กซี่คันนั้นก็ค่อยๆขับเข้าไปในซอยเพื่อที่จะกลับรถออกมาคราวนี้ทั้งเอ็มและบีก็ยืนตรงตัวแข็งอยู่ที่เดิมเนื่องจากก้าวขาไม่ออกกอดกันแน่นเอ็มนั้นร้องไห้จนเกือบจะเป็นลมทั้งสองต้องยืนลุ้นอีกรอบตอนที่รถนั้นกลับออกมา รถผ่านพวกเขาไปช้าๆบีมองเข้าไปตรงที่นั่งคนขับก็ต้องช็อกอีกครั้งหนึ่งเมื่อคนขับรถที่บีมองเห็นนั้นเป็นศพที่กำลังลืมตาตาแดงก่ำปากช้ำตัวช้ำไปทั้งตัว รถค่อยๆแล่นออกไปจากซอย ทั้งคู่ยืนคุมสติอยู่พักใหญ่ แล้วบีก็บอกกับเอ็มว่าเดินเดินก้าวขาค่อยๆนะ ค่อยๆก้าวหายใจลึกๆไม่ต้องวิ่งนะ จนทั้งคู่กลับไปถึงบ้านเอ็มนั้นพอเห็นหน้าพ่อก็ได้แต่ร้องไห้ทั้งคู่นั้นมีหน้าตาที่ขาวซีดเหงื่อแตกโสมกายเหมือนเจออะไรที่น่ากลัวมากมาพ่อและคนในบ้านของเอ็มก็ได้แต่ถามว่าไปทำอะไรกันมาแต่ว่าทั้งสองบอกว่าขอเล่าเรื่องทั้งหมดในตอนเช้า หลังจากนั้นพอเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้คนในครอบครัวฟังทั้งคู่ก็ได้รีบไปที่วัดทำบุญในตอนเช้าวันถัดมาแล้วก็ได้เอาเงินทอนที่เป็นเหรียญทั้งหมดสิบเอ็ดเหรียญทำบุญที่วัดทั้งหมดบีนั้นจับไข้หัวโกรนไปถึงสองวัน หลังจากนั้นมาทั้งเอ็มและบี ก็ไม่กล้าอาศัยรถแท็กซี่ ในเวลากลางคืนอีกเลย